สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องเก๋ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาทำน้ำสุขภาพนะคะ ดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ต้านโควิด <laughs> น้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เป็นที่นิยมนะคะ เห็นคนอื่นก็ทำกินกันก็เลยสนใจเอามาทำกินกันบ้างนะคะ นี่นะคะ กระชายได้มา1ถุงใหญ่ๆนะคะ อันนี้60 บาท <laughs> เรามาล้างกันเลยนะคะ กระชาย ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ ก็คือปกติเขาก็ล้างมาแล้ว แต่ว่ามันจะมีเศษดินนะคะ เนี่ยน้ำยังดำเลย ต้องล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้พอเราล้างอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องตัดเอาหัวเอาหางออกนะคะ ก็คือใส่น้ำในกระมังนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเกลือ ใส่เกลือป่นน่ะ2ช้อนนะคะ คนให้มันละลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นเนี่ยตัดหัวท้ายนะคะ เอาจุกเล็กๆออกแล้วก็ตัดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือนะคะ ล้างด้วยน้ำเกลืออีกทีเนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างทีละชิ้นเลยนะคะ เพราะว่าเกลือมันจะทำความสะอาดไอ้ตัว เขาเรียกอะไรนะ ดินละเอียดเนี่ย ออกให้หมดเลยหลังจากนั้นเราก็เอาเกลือใส่น้ำอีกเช่นเคยนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็เอากระชายที่เราตัดหัวท้ายทำความสะอาดแล้วลงไปแช่ ทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ชั่วโมงกว่าๆก็ได้นะคะ เนี่ยทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ อันนี้หลังจากเราทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงกว่านะคะ แล้วก็เอาออกมาเทน้ำออกนะคะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อที่เราจะมาหั่นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆเนี่ยนะคะ หั่นให้หมดเลย หั่นไปเรื่อยๆนะคะ ของอร่อยต้องใช้เวลานานหน่อย <laughs> ใช้เวลาในการทำด้วย นี่นะคะ หลังจากเราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอามาทำการตำนะคะ ตำให้แหลกนะคะ ตำให้ละเอียดแล้วก็ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครมีเครื่องปั่นนะคะ ก็ใช้ปั่นเลยทีเดียวก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะลองทำให้ดูว่าโขกเอาก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักออก แล้วก็เอามาใส่ กระบวยนะคะ ก็เทน้ำลงไปแล้วก็คลุกเคล้าคนๆให้มันเข้ากัน แล้วก็กรอง เทกรองนะคะ เทใส่ตะแกรงเนี่ยนะคะ นี่นะคะ เทใส่ตะแกรงเพื่อแยกกากออก แล้วก็บีบเอากากออกมานะคะ เพื่อที่จะมาตำอีกรอบนึงนะคะ แต่ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นเลยได้นะคะ เนี่ยนะคะ เอาออกมาตำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปล้าง คนใส่น้ำแล้วก็บีบออก อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอามาใส่ผ้าขาวบางกองอีกรอบนะคะ ใส่2รอบเลยค่ะ กองผ้าขาวบาง เพราะมันจะมีเศษเยอะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนนะคะ พอร้อนไม่ต้องเดือดมากนะคะ แล้วก็ ช้อนฟองออกนะคะ ฟองที่เห็นเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เฟื่อฝาดได้ ก็ช้อนเอาออกจนหมดนะคะ พอร้อนได้ที่แล้วเราก็ยกลงนะคะ ยกลงมา ตั้งแช่น้ำไว้ให้มันเย็นนะคะ หลังจากนั้น เรามาดูมะนาวนะคะ เราก็มาหั่นมะนาวก่อนนะคะ หั่นมะนาวแล้วก็ บีบ คั้นนะคะ คั้นใส่ถ้วยไว้ มากน้อยก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะคะที่ใช้ ลองชิมเอาก่อน เสร็จแล้วเราก็เทใส่ แก้วไว้นะคะ โหล นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ของเราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี น้ำขิงที่เรา เย็นแล้วนะคะ แล้วก็ มะนาว เกลือ แล้วก็ อะไรเนี่ย น้ำผึ้ง <laughs> นึกชื่อไม่ออก น้ำผึ้งเนี่ยเราก็จะใช้หมดเลยนะคะ ก็ค่อยๆคนไปทีละหน่อยนะคะ คนไปให้มันละลายนะคะ ลองชิมดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำผึ้งใส่เพิ่มอีก คนให้น้ำผึ้งละลายนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็คนน้ำผึ้งให้ละลายเข้ากันจนดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ นี่นะคะ ลองใส่แค่นี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลองชิมดูนะคะ ถ้ามันเค็มน้อย ก็ใส่เกลือเพิ่มได้นะคะ ตอนนี้เราจะใส่มะนาวนะคะ สักประมาณเอา2ช้อนก่อนนะคะ น่าจะพอดี แล้วก็คน คนให้เข้ากันนะคะ ลองชิมนะคะ โอเคแล้วเนี่ย น่าจะพอแล้ว แล้วก็เทใส่ โถตวงแล้วนะคะ เพื่อจะไปกรอกใส่ขวดนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ของเราก็เสร็จเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ขวดนะคะ ขวดที่เรามีอยู่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ไปซื้อขวดเลย เอาขวดที่มีอยู่มาใช้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เทใส่ขวดเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ ขวดเล็กๆเนี่ยก็ดีค่ะ เวลากินแล้วก็หมดขวดเลยไม่ต้องเหลือ เพราะถ้าขวดใหญ่อะกินทีเดียวมันจะไม่หมดเนี่ยนะคะ แล้วก็กรอกไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ทำการกรอกใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นขวดเล็กๆ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> ขวดมีหลายรูปแบบนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ทานไว้กินวันหลังได้เนี่ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยสวยงามนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดูว่า เอาใส่แก้วใส่น้ำแข็งเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะเอาน้ำแข็งใส่แก้วเสร็จแล้วเราก็ริน น้ำ กระชายใส่นะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ กินเย็นก็ได้นะคะ หรือจะกินแบบนั้นก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองชิมหน่อย โอเคเลยค่ะ รสชาติได้ที่ เพื่อนๆสนใจเอาไปทำกินกันได้นะคะ เมนูนี้กำลังนิยมเลยค่ะ ต้านโควิด คลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ